เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่า คนจีนหายไปไหนกันอะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ คนจีนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหายไปทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เกิดจากอะไรให้ทุกคนลองทายกัน เอาแน่ๆข่าวที่แบบดังมากๆตอนนี้แล้วกระทบที่จีนก็คือ เคสลักพาตัวนักแสดงจีนในไทยค่ะทำให้ไทยรู้สึกว่าเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยเหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ เศรษฐกิจจีนเนี่ยเขาชะลอตัว แล้วก็ค่าเงินบาทเราอ่ะแข็งขึ้นทำให้อะไรทุกอย่างก่อนหน้านี้ก็คือดูแพงขึ้นค่ะสำหรับสายตาคนจีน แล้วประเทศที่กำลังมาแรงในสายตาคนจีนตอนนี้นะคะ ที่แบบเที่ยวถูกสวยอร่อย ก็คือจะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามค่ะ บวกกับในโซเชียลมีเดียจีนต่างๆเนี่ยก็ มีพวกข่าวลบค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ scam ต่างๆทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยรู้สึกว่า พักก่อนแกอาจจะยังก่อนนะ คราวนี้สิ่งที่มันมาตกอยู่กับผู้ประกอบการไทยก็คือว่าพอคนจีนหายไปเนี่ยรายได้ที่เคยได้เนี่ยมันก็ลดลงค่ะ ถ้าถามพี่ๆผู้ประกอบการตอนนี้นะคะ อยากรู้ว่าพี่ๆคิดยังไงกันบ้าง และมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างคะมาแชร์กันนะคะ